สวัสดีครับ ชาวราศีพฤษภ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองโหราพยากรณ์ เป็นการอ่านดวงตามโหราศาสตร์ไทย อ่านดวงอ่านดวงตามลัคนาราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน เป็นการอ่านดาวจรภาพรวมทั่วไปของชาว ลัคนาราศีพฤษภ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจะเข้าเรื่องขอกำลังใจช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทองโหราพยากรณ์ ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงภาพรวมภาพรวมของการโคจรย้ายราศีดาวพระราหูในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ดาวพระราหูจะโคจรย้ายเข้าราศีมีน ภาคที่สองจะเป็นการ ทำนายดวง ในเดือนตุลาคม สองห้าหกหก ก่อนอื่นเราจะมาพูดมาทำความรู้จักกับดาวพระราหูเล็กน้อย ดาวพระราหู จัดว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ โดยมีโดยมีนิยามว่า มัวเมาเท้าทายราหู พระราหูเป็นตัวแทนของโมหจริตเกี่ยวกับเรื่องความลุ่มหลงมัวเมา เชื่อคนง่าย หลงคนง่าย มีความกล้าได้กล้าเสีย บ้าอำนาจดุดัน อบายมุขทุกชนิด แต่ในด้านดี ดาวพระราหูจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นคือ ช่างสังเกต ฉลาดทันคน ปรับตัวง่าย มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความกตัญญูรู้บุญคุณคน เมื่อดาวพระราหูเดิน จร ถึงดวงชะตา มีทั้งให้โทษและมีทั้งให้คุณ เมื่อถึงคราว พระราหูจะให้คุณ ก็จะให้คุณอย่างเต็มที่ ดาวพระราหูจะโคจร ย้ายเข้าราศีมีน เจ้าเรือนลาภะในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ชาวราศีพฤษภ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ดาวพระราหูโคจรย้ายออกจากราศีเมษเจ้าเรือนวินาสา นั่นหมายถึง ปัญหาและอุปสรรคจะเบาบางลง ดาวพระราหูเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะคือหน้าที่การงาน โคจรเข้าราศีมีน เจ้าเรือนลาภะ ลาภะคือลาภผล ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สอง ห้าหกแปด เป็นเวลา สิบแปด เดือน ชาวราศีพฤษภ จะมีวาสนาเกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับหน้าที่การงาน การงานก่อให้เกิด ผลแห่ง ก่อให้เกิดผลแห่งรายได้ หน้าที่การงานมีโอกาสเกี่ยวกับความสำเร็จ แต่ขอเตือนชาวราศีพฤษภ จะต้องระมัดระวัง การลึการถูกหลอก การโดนโกง ชาวราศีพฤษภจะต้องไม่เชื่อคนง่าย จะต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนทำอะไร ไม่หลงเชื่อคนง่าย ชาวราศีพฤษภ บางท่านได้ลาภผล แต่ก็จะมีเรื่องให้จ่ายไป เรียกว่าทุกขลาภ ต่อไปเป็นการทำนาย การงานการเงิน โชคลาภ ความรักในเดือนตุลาคม สองห้าหกหก ด้านการงานชาวราศีพฤษภ ดาวศุกร์ ดาววาสนาโคจรเข้าราศีสิงห์ เจ้าเรือนพันธุ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งคู่สมพล ดาวส่งเสริมและสนับสนุนกัน ชาวราศีพฤษภ ดวงการงานแสดงถึงความเจริญก้าวหน้า ดวงการงานมีเกียรติยศ ด้านการงานเลิศหรูดี ด้านการงานมีความชัดเจนที่ดี ชาวราศีพฤษภ ในเดือนตุลาคม สองห้าหกหก ด้านการงานมีความโดดเด่น ส่งผลให้เกิดความก้าวหน้าทางด้านการงาน ชาวราศีพฤษภ บางท่านมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานไปในทิศทางที่ดี ชาวราศีพฤษภ บางท่านได้รับการโปรโมทสนับสนุนด้านการงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ ด้านการงานจะมีข่าวดีเข้ามา คุณเป็นราศีที่ช่วงนี้สามารถวางแผนงานใหม่ สร้างโปรเจกต์ใหม่ มีโอกาสผลของความสำเร็จตามมา ถือได้ว่าช่วงนี้คุณควรจะลุยงาน ทำงานต่อเนื่อง ทำก่อนสำเร็จก่อน ทำก่อน ปังก่อน ชาวราศี พฤษภ ท่านที่ค้าขายส่วนตัว ช่วงนี้คุณจะค้าขายดี ค้าขายคล่องตัว ค้าขายปัง ค้าขายอย่างเทน้ำเทท่า ชาวราศีพฤษภ ท่านที่ทำธุรกิจ ช่วงนี้ควรจะมีการวางแผนการทำงานทางด้านธุรกิจอย่างเต็มที่เพื่อความเติบโตธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ชาวราศีพฤษภ มีดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุ โคจรเข้าราศีกันเจ้าเรือนปุตตะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สอง ห้าหกหก ดาวอาทิตย์โคจรจรดาวพุธ เจ้าเรือนการเงิน ดาวพุธครองตำแหน่งเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคงความมั่งคั่ง และยังได้อีกตำแหน่งคือดาวมหาจักร มหาจักรคือความสำเร็จ ความมุ่งมั่น ความบากบั่น เจ้าชะตาจะมีวาสนาเกี่ยวกับเรื่องพันธุคือบ้าน คอนโด รถ ที่ดิน ชาวราศีพฤษภบางท่าน ที่สนใจซื้อบ้าน คอนโด รถ ในช่วงนี้ถือว่ามีเกณฑ์มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้าน คอนโด รถยนต์ ชาวราศีพฤษภจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจอาชีพนักขาย ตัวแทนฝ่ายขาย การประชาสัมพันธ์ การนำเสนอขาย สำหรับชาวราศีพฤษภ ท่านที่ทำธุรกิจที่ต้องมีการติดต่อธุรกิจ การเจรจาธุรกิจอาชีพนักขาย การนำเสนอขาย ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของท่าน มีโอกาสสำเร็จ แต่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วย ควรจะต้องตรวจสอบเอกสารสัญญาให้ถูกต้อง ด้านการเงิน ชาวราศีพฤษภ ในด้านการเงิน ดาวพุธ ดาวการเงินโคจรเข้าราศีกัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก ดาวพุธสถิตราศีกันได้ตำแหน่งมาตรฐาน ดาวเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง และดาวพุธยังได้ได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานคือดาวมหาอุด มหาอุดคือความสำเร็จความมั่งคั่ง ดวงการเงินแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง ดวงการเงินเลิศหรูดี ดวงการเงินสุดปัง ด้านการเงินเจิดจรัสดี ชาวราศีพฤษภด้านการเงินถือได้ว่ามีความโดดเด่นในช่วงนี้ คุณเป็นราศีที่มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ด้านการเงินมีความลงตัวดี ชัดเจนดี ชาวราศีพฤษภบางท่านมีโอกาสได้จับเงินก้อน ชาวราศีพฤษภบางท่านรอคอยผลตอบแทนทางด้านการเงิน มีเกณฑ์มีโอกาสดีๆเข้ามาให้ลุ้น ในเรื่องของโชคลาภ ชาวราศีพฤษภบางท่านมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ การเสี่ยงโชคอาจจะมีข่าวดีเข้ามาให้ลุ้น ดาวโชคสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความฝัน ลางสังหรณ์ บุตรบริวาร ชาวราศีพฤษภในด้านความรัก สำหรับชาวราศีพฤษภคนที่มีคู่อยู่แล้ว ยังดูแลประคับประคองความสัมพันธ์กันดีอยู่ ด้านความรักมีความลงตัวดี ด้านความรักมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีความเข้าใจซึ่งกันและกันดี แต่ขอเตือนบางครั้งอาจจะมีปัญหาการทะเลาะกันบ้าง ขอให้ชาวราศีพฤษภมีสติมีเหตุผลซึ่งกันและกัน สำหรับคนโสดบางท่านมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของความรักเข้ามา ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภมีเสน่ห์ มีคนที่อยากจะทำความรู้จัก ก่อนจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง